สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ นี่ก็เป็นคลิปงานสระหลวงของสองอาจารย์ชอเช่นเคยนะฮะ แต่ผมมาอยู่ใกล้กับอาจารย์ชู มาสอบถาม ว่าจะเอายังไงกัน กับดินสไลด์อยู่ตรงนู้น อาจารย์ชูก็บอกว่า โอ้โห เมื่อวานนี้ แต่งไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่งจนเหนื่อย นู่นก็ยังพังอยู่ แล้วจะเอายังไง ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอปรึกษากับช่าง แต่เมื่อวานนี่เราเอาจนเหนื่อยเลยเหมือนกัน ตรงที่ว่าดินสไลด์นะฮะ ส่วน การขุดลอกสระก้นสระนี่ก็มาสอบถามแล้วเขาว่า เอาออกอีกแค่สี่ร้อยเที่ยว ไปถมสระวัดครับ เพราะว่า โครงการว่าเอาดินไปลงวัดอีกสี่ร้อยเที่ยว ถ้าครบสี่ร้อยเที่ยวตอนไหนก็ ก็พอฮะ ก็พอ และหลังจากนั้นก็จะแต่งก้นสระกบก้นสระเหมือนเดิมครับ นี่ก็ใกล้จะครบสี่ร้อยเที่ยวแล้วนะ อ่า คืองานนี้ ทำตามงบครับทำตามงบ ทำตามคิวดีโอ้โอ้จานโชนี่ ติดเชื้อมาจากหัวหน้าโจอีกแล้วผมว่า ดูดู ดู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  เราอุตส่าห์อยู่ชิดกำแพงเลยนะชิดอาคารเลยเห็นไหม ยังเอามุกจีแย่มาได้อีก นี่ด้านฝั่งนู้นก็แต่งแล้วนะ เหลืออะไรอีกล่ะ ที่ต้องทำฮะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือไปละเลงกุศลเลย นี่ ถามเอกดำซิ่งแกติดตามสถานการณ์สระหลวงบ่อนี้เป็นอยู่ทั้งวันแกรู้ข้อมูลดีฮะ บอกว่าหมดแล้ว อีกสักหน่อยก็จะลงไปละเลงก้นบ่อคู่กับเจ้าวันโว นี่ พนักงานเทศบาล เอารถดับเพลิงมาสูบน้ำตรงนี้ สูบเพื่อจับปลาหรือเปล่า ฮะเอ็ก ไม่รู้ <laughs> ไม่ถ้าจับปลานะผมจะได้อยู่ จะได้อยู่ช่วยจับ ดูแล้วท่าทางปลาจะเยอะนะ นี่ ผักตบขึ้นเต็มเลย
ตักไปรถถนนหรือเปล่า
รถถนนอ๋อ เอาไปล่าถนนที่ <laughs> อ๋อ น่าจะใช่ เอกดำซิงว่าน่าจะเอาไปล้างถนนครับ ล้างถนนที่หกล้อดั้มวิ่งผ่านไปผ่านมาครับ เพราะว่ามันมีฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะก็เลยว่าจะไปล้างถนนเก็บงานครับ เพราะว่างานวิ่งดิน เขาเอาเอาอีกแค่สี่ร้อยเที่ยวเอาไปลงวัดครับ ก็ อีกไม่กี่เที่ยวก็น่าจะเสร็จแล้ว อาจารย์ชูก็น่าจะเก็บข้างบนเสร็จแล้วเหมือนกัน โอ้ทำไปทำมา วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็แน่จะเสร็จเนี่ย อ่ะไม่ต้องเผื่อไม่ต้องไปคาดหวังกะว่าพรุ่งนี้เสร็จดีกว่า ถ้าวันนี้ก็แบบว่าเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าพรุ่งนี้ก็ คงจะสบายๆถ้าเสร็จพรุ่งนี้นะ จะได้ไม่ต้องรีบร้อนกันไป นี่ งานดึง slope ของอาจารย์ชู เสร็จแล้วนะ เก็บรอบบ่อแล้ว เหลือไม่เท่าไหร่เหลือไม่เท่าไหร่ ทีนี้ก็ รอวิ่งให้ครบ สี่ร้อยเที่ยวแล้วก็จะพอเอ้านี่นัดกันมาไงเนี่ยฮะ
ต่อคิวกันลงอาจารย์ชายตายได้
เออ ถ้ามาอย่างนี้สี่คันอาจารย์ชายจะไม่ปวดหัวเลยเนี่ย <laughs> นี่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  อ่ะเร่งมือกันหน่อยใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วบ่อหลวงลูกนี้ อืม
มันก็รถไฟเลย
ใช่ ปานรถไฟเลยต่อแถวลงไปเลยฮะอ่ากลับลำรถกันแป๊บหนึ่ง ดูด้วย อย่าซูมไม่เห็นกันใกล้ๆเลยโอ้โหนัดกันมาพร้อมกันเลยอะ ยกดั้มแข่งกันหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ยเทดิน ถึงได้ออกมาพร้อมกันเลยดู เนี่ยวันนี้วิ่งกันแค่สี่คันครับ อุ้ยห้าดิ ห้าคันครับวันนี้ นี่ ต้อมมอความนี่ต่อแต้มโอ้โหห้าคัน ถ้ารถเข้ามาอย่างนี้นี่ คนขับแม็คโครนี่ใจหายเหมือนกันนะ เข้ามาพรวดเลยทีเดียวห้าคันนี่จอคิวรอนี่ อ่ะมาดูมุมตรงนี้แต่ง slope ตรงนี้ก็ไม่น่าจะต้องแต่งอะไรหรอกนะ นี่ เพราะว่า เขาต้องการเก็บทางระบายน้ำลงไว้อยู่แล้ว ก็ไม่น่าแต่งอะไรหรอก เพราะว่ามันก็รับไว้แล้วครับตรงนี้ รับมุมไว้แล้วฝั่งด้านนี้ โอ้โห มาเป็นพวนเลย งานดึงสโลปมีอะไรเหลืออีกไหม นี่อาจารย์ชูจอดแล้ว วางแล้ว อย่าอีกสักหน่อยก็ต้องชงไปช่วยกันละเลงข้างล่างแน่นอน อ่าทำอะไรอะทำอะไรอะ เออ ควักมือเรียกควักมือเรียก หรือว่าจะขอดินเสริมตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง อาจารย์ชูควักมือเรียกนะ อ๋อ ขอขอขอดินใส่อีกหน่อยหนึ่งครับมันยังเสริมไม่พอ เออ ตรงนี้ยังขาดอยู่อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวให้เจ้าอาร์มเทเลยเจ้าอาร์มรู้เรื่องหรือเปล่าอ้าวไม่รู้ อ้าวเจ้าอาร์มไปเฉยอ้าวเดี๋ยวเอา ต้อมหมอความก็ได้เทตรงนี้ โอ้วันนี้ พนักงานเทศบาลมากันหลายคันเสียเหลือเกิน เมื่อกี้ช่างก็มานี่ก็มากลัวจะเป็นรถนายกหรือเปล่า นายกเทศบาลนี้นะตำบลนี้นะสงสัยจะมาดูหรือเปล่าอ้าว ไม่มาสองคัน เออ อะไรกันทำไมไม่มาเทให้ผม รอเกอร์สองคันแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอดูคันนี้ดิว่าจะเทให้หรือเปล่าทอทุงเรา อ่ะสงสัยทอทงจะได้เทแน่เพราะว่าบีบแต่แล้วเมื่อกี้นี้ ขอดินเสริมหน่อยขอดินเสริมหน่อยขาดอยู่อีกหน่อยหนึ่งนี่ แหมเทใกล้ๆไม่เอากันไปเทไกลๆกันหรือไม่รู้กันก็ไม่รู้นี่ทอทงเราได้เทเลยฮะ พอไหมพอไหมเออเออเออ เข้าไปมากเดี๋ยวยุบ เออดำตรงนี้เลย อ่ะ สงสัยจะเอาเที่ยวเดียวมั้ง เสียบอยไปเทที่วัดต่อ อ่ะแป๊บเดียวก็หมดนะเอ้แป๊บเดียวก็ตักทันสบายอยู่แล้วนี่ รถใหญ่ๆอย่างนี้ อาจารย์ชายบอกไม่มีปัญหาอยู่แล้วมาห้าคันแบบนี้ตักแป๊บเดียวใช่ไหม โอ้โหต้องจอดรอต้องจอดรอเพราะว่าช่วงนี้มันแคบต้องขึ้นทีละคัน อ่ะเราเดินมาดูฝั่งนี้กันต่อนะฮะ ฝั่งนี้กันต่อ นี่นะครับไปถามข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้ว เอาลงวัดแค่สี่ร้อยเที่ยว พอครบสี่ร้อยเที่ยวก็จะละเลงก้นบ่อกลับเหมือนเดิมครับนี่เพราะว่าขอแค่นั้น คุยกันครับคุยกันว่า ขออีกแค่สี่ร้อยเที่ยวลงให้วัด ก็น่าจะพอแล้วก็ปรับก้นบ่อให้เรียบร้อย แต่ไอตัว slope เนี่ย ไม่รู้จะยังไงนะไอตัว slope ที่ว่าพังเนี่ย ไม่รู้จะเอายังไงกันต่อ ก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบผมได้ผมก็เลยให้คำตอบไม่ได้ว่า จะเอายังไง จะแก้หรือว่าจะทำแบบไหน เดี๋ยวเราคอยติดตามกันแล้วกันครับ Yes ส่วนสำหรับดินนี่ครบแค่วัด ตามที่วัดต้องการก็พอครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ